นวัตกรรมการบริหารจัดการขยะอย่างยอดเยี่ยมและยั่งยืนแบบมีส่วนร่วมของคนในชุมชน SDG Sustainable Development Goal เราขอนำทุกท่านไปสัมผัสกับความร่วมมือของชุมชน ในการจัดการกับขยะอย่างน่าทึ่งที่ตำบลสารภี องค์การบริหารส่วนตำบลสารภี ตั้งอยู่ณเลขที่ 22 หมู่ที่ 1 ตำบลสารภี อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา มีนายวิเชียร แตนกระโทก เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารภี ปัญหาขยะเป็นปัญหาระดับประเทศและระดับท้องถิ่น เมื่อชุมชนขยายตัว ขยะจึงเป็นปัญหาที่ท้าทาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจัดการขยะ ซึ่งต้องอาศัยงบประมาณและบุคลากรที่มากขึ้น แต่องค์การบริหารส่วนตำบลสารภีและชุมชนไม่ย่อท้อ เราจึงคิดนวัตกรรมจัดการขยะมูลฝอยแบบมีส่วนร่วมของชุมชน
ครับปัญหาของก่อนที่เราจะจัดโครงการนี้มาไปมองเห็นว่าเอ๊ะทำไมมีขยะเกลื่อนกลาดเราก็เลยช่วยกันรณรงค์ค้นคิดให้มันหมดไป
และนี่จึงเป็นที่มาของนวัตกรรมในการจัดการกับขยะมูลฝอยแบบมีส่วนร่วมของชุมชน กับตำบลสารภี โดยนำหลัก 3R คือ Reduce Reuse และ Recycle ซึ่งเป็นแนวคิดและแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า สามารถช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลง ด้วยการลดใช้ การนำกลับมาใช้ซ้ำ และการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ สิ่งที่ทางชุมชน และองค์การบริหารส่วนตำบลสารภีได้ต่อยอดจากนวัตกรรม เพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น คือ การนำโครงการสานสายใยร่วมใจเพื่อขยะบุญ เพื่อขอรับบริจาคขยะรีไซเคิลจากชาวบ้านในทุกหมู่บ้าน แล้วนำรายได้จากการจำหน่ายขยะไปจัดซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่ บริจาคให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่ขาดแคลน การจัดตั้งธนาคารขยะชุมชน ซึ่งเป็นโครงการที่ให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการขยะ การเข้าร่วมเป็นสมาชิกของธนาคารขยะ จะต้องขายขยะกลุ่มรีไซเคิลให้กับกองทุนเป็นประจำทุกเดือน เจ้าหน้าที่จะบันทึกจำนวนเงินที่ได้รับจากการขายขยะลงในสมุดบัญชี การดำเนินการจัดทำเครื่องย่อยสลายพลาสติกเป็นน้ำมัน โดยใช้พลาสติกเป็นวัตถุดิบในการผลิตน้ำมัน
ปัญหาการบริหารขยะส่วนมากจะเป็นขยะทั่วไปถุงพลาสติกกล่องโฟมที่ใช้ใส่อาหารฉะนั้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลสารภีจึงได้ค้นคิดเครื่องในการย่อยสลายพวกถุงพลาสติกในวิธีกลั่นถุงพลาสติกให้เป็นน้ำมันนะครับน้ำมันที่ได้นั้นเราจะเอาไปใช้กับเครื่องมือทางการเกษตรทำให้ในเขตตำบลสารภีเราลดปัญหาเรื่องขยะและเป็นการบริหารกำจัดขยะแบบครบวงจร
สิ่งสำคัญในการจัดการขยะคือความตระหนักรู้ของประชาชน และการให้ความร่วมมือในการลดสร้างขยะและแยกขยะอย่างถูกวิธี ด้วยความร่วมมือของทุกคน องค์การบริหารส่วนตำบลสารภีได้สร้างนวัตกรรม ระบบการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ และยั่งยืนช่วยให้ชุมชนสะอาดและน่าอยู่ นี่คือเรื่องราวของความสำเร็จดังสโลแกนที่ว่า
สารภี มีดีสารพัด